เบรกนี้คุณผู้ชมครับวันนี้ตำรวจสอบสวนกลางได้แถลงปิดคดีวัดพระบาทน้ำพุสามารถทวงทรัพย์สินคืนให้กับวัดพระบาทน้ำพุได้หมื่นล้านบาท
ค่ะ
แล้วให้ดูภาพตอนแถลงคุณผู้ชมฮะโฉนดที่ดิน มาเป็นแผงอย่างนี้ตูน
คือเรียงเป็นตับเลยค่ะทั้งครุฑแดงครุฑเขียว
เฉพาะโฉนดเนี่ย411 ฉบับรวมเป็นพื้นที่ที่ดิน 2,258 ไร่ มีหนังสือรับรองการทำประโยชน์นส.3 อีก389 แปลงรวมเป็นพื้นที่ 4,957 ไร่
โหจะ 5,000 ไร่อยู่แล้วค่ะ
นอกจากโฉนดมากมายมหาศาลแล้วรถยนต์ส่วนบุคคลคุณผู้ชมครับ60 คันคันนี้ต้องมาฮะจิมนี่เหรอ
ซูซูกิจิมนี่
ซึ่งเป็นรถสัญลักษณ์ของคดีนี้คุณผู้ชมฮะรถอีกกว่า60 คันรวมแล้วหมื่นล้านรองเต่าบอกอย่างนี้นะครับหลังจากจับกุมได้ทั้ง2รายก็คือหมอบีกับอดีตหลวงพ่ออลงกตเจ้าหน้าที่ก็สืบขยายผลทำงานกันตลอด24 ชั่วโมงยึดคืนทรัพย์สินมาได้มากกว่าหมื่นล้านใครที่ยังถือครองอยู่ขอให้ฟังแล้วรีบเอามาคืนฟังเสียงรองต่อฮะ รองเต่า
เราพบว่า เบื้องลึกของเรื่องนี้จากการแนวทางการสืบสวนเนี่ยมีทรัพย์สิน อีกจำนวนมากนะครับไม่ใช่แค่เคสหมอบีหมอบีเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นที่ เราต้องทำการสืบสวนต่อแล้วก็ นำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับมาขยาย เพื่อ นำทรัพย์สินหรือดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ในวัดเนี่ยนะครับ เราใช้เวลาพอสมควร แต่วันนี้เราก็ได้ข้อสรุปที่มัน น่าเชื่อถือนะครับเป็นพยานหลักฐาน บางส่วนอาจจะยัง ไม่สรุป ไปเลยแต่ก็ต้องมีการสอบสวนสอบต่อนะครับ
อดีตหลวงพ่ออลงกตมีความผิดเพิ่มอีก2ข้อหานะครับปลอมแปลงเอกสารและนำเงินของวัดพระบาทน้ำพุไปให้ผู้อื่นกู้ยืมครับขณะนี้ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีแล้วแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไป พักกัน